สวัสดีครับผม หลังจากที่ เราพาทำเห็ด ไปแล้วนะครับ จากฟางข้าว วันนี้ก็จะพา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน มาชมโรงเรือนนะครับ ที่จะใช้ในการ ทั้งบ่มเห็ดแล้วก็ เปิดดอกเห็ดว่า เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามกันเลยครับผม ครับก็ สภาพภายนอกก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นฝั่งทางทิศใต้นะครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นทิศตะวันตกครับผม อ่าทิศเหนืออยู่ทางนี้อ่าเดี๋ยวดูสภาพ รอบข้างไปก่อนนะครับ เอ่อเราทำด้วยอยู่ในพื้นที่อันจำกัดนะครับก็เลย ไม่ได้ทำโรงเรือนขนาดใหญ่นะครับเป็นแบบหลังคาสันไทยนะครับ โครงสร้างเป็น เหล็ก ผสมด้วยไม้นะครับ ตามวัสดุที่ มีและพอจะหาได้นะครับ ก็ ความยาวของตัวโรงเรือนครับผม ความยาวของโรงเรือนนี่คือ หกเมตรครับ นี่คือหกเมตร ยาวไปถึงนู่นนะครับ ก็ตัวโรงเรือนก็ได้ออกแบบตัวกันศาสตร์นะครับ กันศาสตร์ มีกันศาสตร์ด้วยนะครับใช้ แผ่นสันไทยเราก็ สามแผ่น นะครับ สามแผ่นก็เมตรยี่สิบเซนติเมตรครับ ขนาดเมตรกับยี่สิบเซนติเมตร ก็ถามว่ามีไว้เพื่ออะไรนะครับเวลาฤดูฝนด้วยเนาะ เดี๋ยวไม่งั้นก็ฝนสาดเข้าไป ก็โอเคเดี๋ยวยังไงพาเข้ามาดูด้านในเลยครับ อันนี้เป็นสแลนนะครับสแลนดำ เนื่องจากว่า เอ่อเห็ด นี่เข้ามาเนาะ เนื่องจากว่าเห็ดของเรานี่ จะ ชอบความชื้น มืดนะครับ อุณหภูมิต่ำๆว่างั้นเถอะ นะครับมีความชื้นแล้วก็มืดๆนี่เห็ดจะออกได้ดีอันนี้จะเป็นโรงบ่ม นะครับเราจะทำเป็นโรงบ่ม ก็จากเสานี้นะครับเป็นด้าน ความยาวเนาะไปถึงเสาโน้นก็สองเมตรห้าสิบเซนติเมตรครับ อ่าสองเมตรห้าสิบเซนนะครับ ส่วนมาฝั่งนี้ก็ได้ประมาณ อ่าสองเมตรยี่สิบครับโดยประมาณเนาะสองเมตรยี่สิบ พื้นที่ไม่ไม่กว้างนะตรงนี้ ก็มาดูนะครับ เราก็จะใช้ ตัวคานตัวนี้ เห็นไหมครับ เราเป็นคานเหล็กเนาะเป็นเหล็ก ก็จะรัดตัวน็อตไว้นะครับ เป็นเหล็กเส้น เป็นยาวเลย ยาวทีเดียวเลยหกเมตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ มาตีไม้ คือวัดความห่างของเห็ดออกมาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมวัดไว้จากเนื่องจากว่าเราจะห้อยตรงนี้อันนึง แล้วก็มานี่อีกอันนึง ก็คือถ้าชิดกันเลยมันก็คือยี่สิบเซนนะครับ แต่อันนี้ทำไว้ สามสิบเซนนะครับหนึ่งไม้บรรทัด แล้วก็ มาตรงนี้อีกหนึ่งไม้บรรทัด เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็มาตียึด กับตัวนี้ เห็นไหมครับ กับไม้ตัวนี้ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ ภาษาช่างน่ะ มันมีศัพท์ของมันอยู่ ก็ก็เอาเป็นว่าตัวนี้ก็แล้วกัน <laughs> เพื่อเพื่อจะ ยึดน้ำหนักไว้นะครับ อืม เนื่องจากว่าเห็ดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบ่มก็จะอยู่ประมาณกิโลกว่าๆต่อก้อนนะครับ เอ่อความสูงถ้าจากพื้นดิน นะครับ ไปจนถึง เอ่อที่เราทำไว้ ก็ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะครับ เมตรแปดสิบเนาะจากระดับพื้นนี่ ก็จะได้อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ก้อนแล้วแต่เราจะใส่ได้ประมาณแปดก้อนนะครับ ผมคำนวณแล้วนะครับแปดก้อน ก็เอ่อตรงนี้จะได้ประมาณโรงบ่มนี่จะได้ประมาณสามร้อยก้อนนะครับ มีฝั่งละสามแถวนะครับ แถวหนึ่งจะใส่ได้ทั้งหมดสิบ สิบเอ็ดนะครับ แถวละสิบเอ็ด
โตไม่ตายหรอกครับ ตรงว่าไม่สาม
ครับ
บางทีก็ตาย
อันนี้ก็เหมือนกันครับ สามแถวละสิบเอ็ดเหมือนกัน ก็จะได้ประมาณนั้นแหละครับราวๆสามร้อยก้อน นะครับ อันนี้คือโรงบ่ม ก็เดี๋ยวเราสั่งซื้อ ตัวสแลนมาแล้วนะครับ นี่ คือจะใส่อีกชั้นหนึ่งครับ เป็นสแลนขนาด เอ่อความมืด เขาเรียกอะไร ความทึบแสงเนาะ อันนี้เขาเรียก ระดับกรองแสงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีความ ยาวนี่ยี่ ยี่สิบเมตรครับ ยี่สิบ เมตร แล้วก็กว้างลงจากพื้นดินนี่ไปถึงสูงสูงนี่ก็สองเมตรครับ ก็ถือว่า พอดิบพอดีเนาะ มันของเรามันเมตรแปดสิบไง มันก็ใช้กับสแลนได้ เวลาเราออกแบบตัวนี้ก็ เอ่อเนื่องจากว่าสแลนก็จะมี ความกว้างอยู่ประมาณนี้ครับ สองเมตร ถ้าเกิดมันสูงเอ่อเราทำสูงเกินไปก็สแลนของเราก็จะลอย ลอยก็ เราก็จะไม่สามารถที่จะ ทับไว้ได้เนาะครับ อันนี้ก็คือใช้ อิฐบล็อกเหลือใช้ของเราเนาะ สั่งมาเกินก็เลยเก็บไว้นะครับ นี่คือ โรงบ่ม บ่มก้อนครับ ทีนี้โรงบ่มกับโรงเปิดดอกนี่เราอยู่ติดกันเลยครับ ตัวโรงบ่มนี่เราจะไม่ได้ให้น้ำนะครับ อันนี้เห็นเฉพาะโครงสร้างก่อนนะครับเห็ดยังไม่มี เห็ดไม่ได้ทำ นะครับมีแต่ตัวรอเปิดดอก จริงๆตัวบ่มก็จะอยู่เนี่ยแต่ผมย้ายไปไว้เตรียมเปิดดอกแล้วเพราะว่าใกล้ได้เปิดแล้วอ่าเดี๋ยวพาไปดู โรงเปิดดอกนะครับความกว้างก็เท่ากันนะครับความกว้าง ความกว้างความยาวเท่ากันครับมีอยู่สองห้องครับ เอ่อถ้าเข้ามาในนี้ก็จะมืดหน่อยนะครับมืด เอ่อตัว เปิดดอกเนี่ยเราก็ทำไว้สามแถวเหมือนกันแต่เราใส่ได้แถวละเจ็ดนะครับ นี่ครับ แถวละเจ็ด หนึ่ง นะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับก็ ถ้าจะใส่แปดก็จะแน่นเกินไปแต่ว่าถ้าเกิดว่า เราทำให้มันต่ำลงกว่านี้อีกก็สามารถที่จะใส่แปดก้อนได้ครับ ทีนี้ เอ่อเนื่องจากว่าเรามีเห็ดเพียงแค่ร้อยก้อนนะครับตัวนี้ก็จะรองรับได้อยู่ประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบก้อนนะครับนี่นี่นี่คือตัวที่เรา เราไม่ได้ใส่ไว้อีกนะครับเราจะเตรียมไว้อีกหนึ่งแถวเห็นไหมครับ แล้วเราก็ทำใส่ตัว คานเหล็กนี้ไว้อีกหนึ่งแถว นี่ครับ อันนี้คือรอครับเตรียมไว้ แต่ปรากฏว่าเห็ดเรามีแค่นี้ นะครับ เอ่อด้วยสภาพที่เห็นนี่ก็ ในตัว โรงเปิดดอกนี้ผมใช้สแลนทั้งหมดสามชั้นนะครับซึ่งที่ซื้อมาใหม่อีกตัวหนึ่งนี่ก็จะเสริมเป็นสี่ชั้น ก็คือ มี เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ดีกว่า นะครับ นี่คือผ้าเต็นท์ของเราเห็นไหมครับแล้วก็นี่สแลนในสุด ผ้าเต็นท์ชั้นที่สอง นะครับ แล้วก็สแลน ท้ายสุดเห็นไหมครับก็คือรอบนอกอีก เป็นสแลนดำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งนี้ก็อุปกรณ์ที่หาได้นะครับตอนนี้เป็นสามชั้นเดี๋ยวผมจะใส่อีกชั้นหนึ่งแล้วก็ เออเราจะ ใช้สแลนเนี่ย พรางแสงด้านบนนี้ด้วยครับแล้วเราจะเดินสแลนเพราะว่าตัวโรงเปิดดอกนี้ก็คือ จะต้องให้มืดเข้าไว้นะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็เอ่อ พื้นเนี่ย ผมทำเป็นพื้นนี่เป็นดินทรายครับ เป็นดินทราย นะครับเป็นทรายเพราะว่าทรายนี่จะ เก็บ ความชื้นแล้วก็ความเย็นได้ดีครับ ความเย็นได้ดีแล้วก็สะดวกต่อการเดินเข้ามาเนาะ ไม่ได้ติดเท้าติดอะไรเนาะ ครับ ก็นี่ครับ ตรงที่เราเห็นนี่ยังมีตัวห้อยอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ นี่คือตัวนี้เห็นไหม ทำเชือกไว้อยู่ครับ ถ้าเข้ามาจริงๆก็จะเดินได้แค่ช่องเล็กๆนะครับต้องเอียงมา ก็คือเน้นว่าให้ได้ปริมาณให้มากครับ ลงเนื่องจากว่าพื้นที่เราน้อย ก็ให้ปริมาณมาก เอาละเดี๋ยวพามาดูนะครับก็ตอนนี้ เชื้อเห็ดของเรานี่บ่มมาได้ทั้งหมด วันนี้ เป็นวันที่ยี่สิบแปดครับมกราคม ปีหกสี่ครับ เพราะว่าเราทำไว้วันที่หนึ่งเนาะปีใหม่ครับ นี่ก้อนยังไม่ถึงอายุสามสิบวันครับ มาดูการเดินของเชื้อ นะครับ ก็เดินได้ดีอยู่เห็นไหมตอนนี้คือแสงยังเข้าได้นะครับอันนี้คือแสงมาจากทาง ทางทิศตะวันตกนะครับทางนี้ทิศตะวันตกแสงก็คือยังผ่านมาได้เดี๋ยวเหลือเราทำอีกชั้นหนึ่ง ครับก็เชื้อเดินเกือบเต็มก้อนแล้วก็มี อันนี้ลาลาเขียวครับ เพิ่งเห็นนะ ว่ามีลาเขียวด้วยก็คือตามที่ฟังอาจารย์เข้ามาอาจารย์แกก็บอกว่า เห็ดก็เป็นลาเหมือนกันนะครับเขาก็เกิดการแข่งขันกัน ทีนี้พอเวลาเรานึ่งก้อนถ้าเกิดว่าเรานึ่งแล้วอุณหภูมิเราถึงฆ่าเชื้อได้ ได้ดีนะครับ ไอลาที่เราเอาไปใส่คือลาเห็ดเนี่ยเป็นเชื้อเห็ดนั่นแหละ เเขาก็จะแข็งแรงก่อนเพื่อนเขาก็จะ ขยายตัวได้เร็วก็คืออาหารของเขาก็คือฟางเนาะ นี่ครับ ก็ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนะครับเชื้อเดิน จะเต็มก้อนแล้วครับ อันนี้เหลือนิดหน่อยครับนิดหน่อย นี่เชื้อเดินจะเต็มก้อนแล้ว อีกสักหน่อยก็จะได้กินเห็ดกันแล้วนะครับนี่ขาวเลยตัวนี้ ครับใกล้แล้ว ก็รออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเป็นการ ผลิตเห็ด จากฟางข้าวซึ่งฟางข้าวของผมเนี่ยจะเป็นตอซังข้าวด้วยครับ เราไม่ได้เป็นฟางที่แบบว่าไปอัดก้อนมา ก็คือใช้วัสดุ ที่มีอยู่ ครับ มาทำก้อนเห็ด ก็ โรงเรือนของเราก็มีประมาณนี้นะครับเราทำเหมือนเหมือนกันเลยทั้งสองฝั่งนะครับกันศาสตร์ทางนี้ก็มีนะ ออกไปด้านนอกก็มีก็ก็โครงก็ประมาณนี้ครับเหตุผลหนึ่งที่เวลาเปิดดอกเห็นไหมครับทำไมผมวางก้อนเห็ดไว้ ห่างกันนะครับ เนื่องจากว่าตัวเห็ดเนี่ยจะออกได้หนึ่งทางครับคือจุกด้านหน้า นี่จุกด้านหน้านะออกได้หนึ่งทาง ด้านข้างนี้ก็ออกได้ครับสองทางครับ แล้วก็ตรงตูด ตูดถุงครับนี่ก็ออกได้เป็นทางที่สาม แล้วก็ออกด้านข้างตรงนี้อีกได้อีกนะครับซึ่งเรา ก็ออกแบบว่าด้านข้างจะห่างกัน เห็นไหมครับ นี่ก็คือถุงหนึ่งให้ออกเลย ห้าทาง นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าได้สี่ทางนะครับสี่ทางขออภัย ถุงหนึ่งออกเลยสี่ทางก็เท่ากับว่าถุงหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับสี่ก้อน นะครับสี่ก้อน เอ่อเราค้นพบว่า โดยส่วนตัวนะครับเราคิดว่า ถ้าเกิดว่าเห็ด ที่เราทำอยู่นี้อายุจะอยู่ได้ประมาณสามเดือนนะครับในการให้ผลผลิตเนาะ แต่ถ้าเกิดผมทำให้มันออกทั้งหมดสี่ทางเนี่ยผลผลิตก็จะหมดไว ซึ่งนั่นก็หมายความว่าต้นทุนในการผลิตเราก็ น้อยลงไปด้วยเช่นกัน ทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับก็คือ น้ำหรือการดูแลการลด หรือแมลงต่างๆที่ เป็นศัตรูของเห็ดเนี่ยที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย คือเขากำลังจะหอมหรือกำลังจะอยากเข้ามาเนี่ยเห็ดเราหมดแล้วเพราะว่าเราได้ขายเรียบร้อยแล้วหรือได้จัดจำหน่ายไปแล้ว ผมคิดอย่างนั้นนะครับ ก็คือไหนๆมันจะออกอยู่แล้วก็ทำให้ออกเอาละครับ ก็ ผมก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านที่สนใจในเรื่องของการทำเห็ด ก็คงจะพอมีแนวทาง เป็นของตัวเองได้ในเบื้องต้นนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ ตั้งใจมาพานำเสนอ นะครับ คือ โรงเห็ด ทั้งโรงบ่มเห็ดแล้วก็ โรงเปิดดอกเห็ดนะครับที่ซึ่งก็อยู่ในสถานที่เดียวกันเลย ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ติดตามแล้วก็รับชมรับฟัง พบกันใหม่ ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ